คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร
นครราชสีมาโคราชจ้า
นครราชสีมาโคราชนะ
จ้า
อันเนี้ยเนี่ยทองพวกเนี้ย
จ้ามาจาก
ทองพวกนี้มาจากประเทศอะไร
คูเวตค่ะ คูเวต
คูเวตนะครับ แม่ไปทำอะไรที่คูเวต
ไปสมัยแต่ก่อนไปทำงานน่ะ
ไปทำงานอยู่คูเวต
เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วจ้ะ
30 กว่าปีที่แล้วไปอยู่คูเวตกี่ปีครับ
ไปอยู่คูเวตแล้วก็หลายปี4-5 ปีได้
4 ถึง 5 ปีได้ก็ได้ทองพวกนี้มาใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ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 
นี่นะที่เป็นตราแบบนี้นะ
จ้ะใช่
เราทำไมกล้าซื้อหรือว่ามันสวยเขาขายตอนนั้นเหรอเขาขายที่นู่นเหรอ
เขาที่นู่นเขามีเยอะแต่ที่บ้านก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เอามาเยอะ
ที่ก็คือที่บ้านก็พอมีอยู่ไม่กล้าเอามาเพราะมันสวยใช่ไหม
จ้ะ ใช่
อันนี้คือชำรุดบ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้
จ้ะ อันนี้ไม่ได้ใช้
โอเค
ไอ้ที่ใช้ก็ยังมีอยู่
โอเค นี่อัน
อันนี้ก็ใช่
นี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ของคูเวต
นี่สมัยมีความรักนะเนี่ยหัวใจเนี่ย <laughs> สมัยมีความรักนะ
เออ
โอเคครับแล้วนำมาเนี่ยคิดว่าเป็นทองทั้งหมดไหมครับ
อันนี้ คิดว่าเป็นนะคะ
คิดว่าเป็นทองทั้งหมด
จ้ะ
แต่ถ้ามีอันไหนที่ไม่ใช่ทองจะว่าอะไรผมไหม
เอาออก ไม่ว่าเอาออกจ้ะ
ไม่ว่า อันเนี้ย นาค
จ้ะ
อันนี้ของใครครับ
ของย่าสมัยสาวๆนู้นแต่มันสั้นเลยทำอะไรไม่ได้
ขอ อ๋อมันสั้นทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เคยมีการตรวจสอบแล้วนะเนี่ย นะครับ
ไม่รู้ค่ะ
นี่มีการตรวจสอบอยู่เนี่ยมีรอยตรวจสอบก็โอเค เคยถามขายที่ไหนไหมครับ
เคยค่ะ
เขาให้เท่าไหร่ เขาให้คุณแม่เท่าไหร่
ไม่เกินแสน
ไม่เกิน 100,000
ไม่เกิน จ้ะอาจจะน้อยกว่านั้นแต่ว่าไม่เกินนี้
คุณแม่ประเมินไว้เท่าไหร่หมดเนี่ยที่มาเนี่ยเห็นมากับลูกสาวด้วยนะ
ประมาณ150,000
คุณแม่ว่าอะไรนะ
ประมาณ150,000
อ๋อต้องการประมาณ150,000 ต้องการประมาณ150,000หมดนี่นะ
จ้ะ จ้ะ
หมดนี่นะ
อันนี้พระขอพระเนี่ย
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูซิว่าทองคูเวตเนี่ย เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
จ้ะ
ซื้อมา30 กว่าปีที่แล้วเลยอ่ะ
จ้ะใช่
โหเก็บได้ดีมากเลย
ก็
นะครับเก็บได้ดีมากเลย
จ้ะ ก็มีเยอะกว่านี้แต่ว่าก็ยังใช้อยู่
เดี๋ยวผมจะแยกโซน โอเคครับไม่เป็นไรทองเมื่อไหร่ขายก็ได้นะครับเราขายในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นน้อยที่สุดก่อน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เนาะมันจะเป็นน้อยที่สุดก่อนแล้วเอาเงินไปใช้อย่างอื่นเพราะว่าตอนนี้ก็ทองขึ้นด้วย
จ้ะทองขึ้น
นะตอนนี้ทองขึ้นด้วย ลูกสาวเชื่อไหมใครเป็นคนดูผม
แม่
แม่เป็นคนดู
จ้ะ
แล้วบอกลูกสาว
ให้พามา
เชื่อไหมเนี่ยลูกสาวเชื่อไหมเชื่ออยู่เชื่อเพราะอะไร เชื่อแม่เชื่อคุณแม่แสดงว่าคุณแม่เป็นคนใจดีเนาะ
ค่ะ
เป็นคนที่ทำให้ลูกเชื่อมั่นได้
ค่ะ
<laughs> ไปกันครับเดี๋ยวไปตรวจสอบกับผมนะเดี๋ยวไปตรวจสอบกันทั้งหมดแล้วก็แยกโซนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วค่อยมาประเมินราคากันว่าเป้าหมายของคุณแม่ 150,000 บาทเนี่ยจะถึงหรือไม่แล้วก็อาจจะเกินไปหรือไม่เนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ยกไปจุดเอ็กซเรย์นะครับเดี๋ยวช่วยคัดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ขออนุญาตนะครับคุณแม่นะครับเตรียมบัตรประชาชนนะครับแล้วก็กรอกนะครับประวัตินะครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอเค
ค่ะ
ชิ้นแรกนะครับ หน้าของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ 39% นะครับมีเงินอยู่ที่ 9% แล้วก็มีทองแดงอยู่ที่ 51% นะครับ
ค่ะ
คุณแม่เข้าใจเรื่องเปอร์เซ็นต์หน้าเปอร์เซ็นต์ทองไหม
ก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่เข้าใจเลย
นะ
แล้วน้องสาวนะที่ยืนอยู่ข้างๆลูกสาวเนี่ยเข้าใจไหม
ไม่รู้ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมจะบอกให้ ผมจะบอกให้ว่านาคเนี่ยทั้งหมดมี3ประเภทนะครับ3ประเภทนะครับก็คือประเภท1เลย 35% นะครับตอก40แต่เอ็กซเรย์จะได้
ค่ะ
35ตอก45จะได้40 ตอก50จะได้
ค่ะ
45%
อ๋อค่ะ
นะครับเขาจะมีค่าส่วนต่างอยู่ที่ 5%
ค่ะ
นะครับ 5% แล้วนาคเนี่ยแบบเนี้ยของคุณแม่ถือว่าเปอร์เซ็นต์ดีมากตอกแค่40นะครับนาคของคุณแม่นะครับเป็นนาคเปอร์เซ็นต์ที่ดีนะครับอยู่ในระดับกลางนะครับอยู่ในระดับกลางเดี๋ยวผมจะที่เขาบอกว่าไม่ถึงแสนเนี่ยนะครับซื้อไม่ถึงแสนเนี่ยเราไปดูกันว่าผมประเมินแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนาคเส้นนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับต่อมานะครับทองที่คุณแม่อุตส่าห์ตากตรำมาจาก
จ้ะ
ประเทศคูเวต
ป่วย ค่ะ
ไปอยู่ที่นู่นลำบากไหม
ก็ไม่รับมาค่ะ
ไม่ลำบากแฟนไปด้วยไหม
ไปค่ะ
แฟนก็ไปด้วยไม่ลำบากเพราะไปกับแฟนนี่แหละนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าทองคูเวตนะครับที่คุณแม่นะครับ ได้ไปทำงานที่นู่น30 กว่าปีที่แล้วจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับออกมาแล้วนะครับได้มีทองอยู่ที่ 87% นะครับแล้วก็มีทองแดง 9% นะครับมีเงินเพียงแค่ 2% เท่านั้น
ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ กลางๆนะครับคุณแม่นะถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีนะในระดับดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะคัดไปให้เรื่อยๆนะครับคุณแม่ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยครับตอนคุณแม่เอ็กซเรย์เป็นไงบ้างสนุกไหมลุ้นไหม
รุน
ลุ้นกลัวไม่ใช่ทองเหรอ
กลัวไม่รู้จะใช่ทุกอันหรือเปล่า
ตอนนี้เช็คออกมาแล้วนะใช่ทุกอันเลยนะ
ค่ะ
ใช่ทุกอันแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมนะครับก็จะแยกโซนนะครับนักลักษณะของเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะครับกับเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ
ค่ะ
อย่างนาคเนี่ยหลอมต่างหากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะประเมินให้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมมองคร่าวๆเลยนะครับมองคร่าวๆเลยนะ
ค่ะ
คุณแม่ตั้งไว้ที่ 150,000 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมเริ่มทดสอบให้ครับ
ค่ะ
ผมแยกแล้วนะ ขอแยกนะครับ โอเคครับคุณแม่ครับทั้งหมดนะครับจากที่ผมได้นะครับชั่งน้ำหนักแล้วก็ประเมินด้วยใจของผมแล้วนะครับเกิน
ค่ะ
150,000 บาทแน่นอนนะครับเกิน 150,000 บาทแน่นอนยิ้มเลย
ดีใจ
ดีใจนะขอให้ได้เกินไปเยอะๆผมลุยให้เลยนะเดี๋ยวจะแกะเพชรแกะพลอยแกะพระคืนให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคแยกโซนหลอม3ประเภทนะครับ
ค่ะ
ไปครับ นาคนะครับอยู่ที่153 กรัมนะครับก็จะตกอยู่ประมาณ10 บาทนะครับน้ำหนักนาคประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นนาคขนาดเล็กนะครับอันนี้
ค่ะ ใช่
นะครับต่อมานะครับคือกรอบพระครับแล้วก็โซนเล็กๆน้อยๆนะครับ 41.31 กรัม น้ำหนักก่อนหลอมพร้อมแล้วนะครับคุณแม่ครับนำไปหลอมได้เลยอาจจะนานหน่อยนะเพราะว่านาคเนี่ยใช้เวลาการละลายนานหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นาคนะครับจะประกอบด้วยทองแดงนะครับอาจจะมีควันสีขาวขึ้นมานะครับแต่คุณแม่ไม่ได้สูดดมหรอกนะครับแต่ดูผ่านกระจกนะครับ
ค่ะ
ครับคุณแม่นำไปเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะ
เริ่มหลอมนาคแล้วนะครับ หน้ามีองค์ประกอบของทองแดงค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะมีกลิ่นแล้วก็ เป็นอันตรายพอสมควรนะครับ แม่รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่
จ้ะ
ทีนี้ตอนนี้ใจมันไปอยู่กับตัวเลขที่จะออกใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีการหลอมไปเรื่อยๆนะครับทุกๆก้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามกระพริบตานะกระพริบตาเดี๋ยวมันหายไปนะทองอ่ะ
ค่ะ
แซวคุณแม่เล่นนะครับ
ค่ะ
อ่ะสิ้นสุดการรอคอยนะครับ หลอมเสร็จแล้วคุณแม่ครับ
ค่ะ
จับหรือยัง อันนี้นาค
ยังยัง
ลองดูลองดู มันไม่ร้อนครับ จับได้เลยจับได้เลย
อ๋อ ลองจับนะ
ให้ลูกสาวลองจับดู อันนี้ พวกกรอบทองคูเวต
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
โอเค กลายเป็นแท่งไปแล้ว อาจจะจำรูปพรรณสันฐานไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมเราตัดแกน
นั่นเนี่ยทำไมถึงตัด
นั่นดิสมัยถึงตัดใช่ไหมครับ
ไม่รู้
โอเค การที่เราตัดแกนนะครับ จะสังเกตว่าด้านนอกเนี่ยนะครับ ด้านนอกเนี่ยจะมีคราบสกปรกนะครับ เต็มเลย
อืม
นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นคราบสกปรกนะครับ เป็นคราบของทองแดง เป็นคราบของโลหะที่มีความเบานะครับ เช่นทองแดงนะครับลอยขึ้นมา ถ้าเรา เจียหรือแต่งแค่เปิดผิว
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ดี นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเรานะครับได้แกนกลางมาแบบนี้นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐาน นะครับทำให้คุณแม่เนี่ยไม่เสียเปรียบผม
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ไม่เสียเปรียบผมโอเคไหมครับเป็นการเอ็กซเรย์แกนกลางนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สะอาดที่สุดจะอยู่ระหว่างกลางนะครับ
ค่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
พร้อมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นทองประเทศคูเวตนะครับ ที่คุณแม่นะครับสะสมมานะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ผสมกันหลายก้อนนะครับ รวมๆแล้วได้ 70% นะครับ รวมๆแล้วได้ 70% นะครับ มีทองแดงอยู่ที่ 18% แล้วก็มีเงินอยู่ที่ 6% นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์กลางๆนะครับ ตอนหลอมถึงขั้นกระบวนการนี้ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะใจมาถึงกระบวนการนี้แล้วใช่ไหมตอนยืนหลอมเมื่อกี้เนี้ย นะ <laughs> มาดูนะครับ น้ำหนักนาคนะครับ นาคนะครับ เราได้ 39% ก่อนหน้านั้นก็ 39 นะครับ
ค่ะ
153.5 เหลือ 153.5 เท่าเดิมเลยนะครับน้ำหนักไม่หายเลยนี่
เท่าเดิมเลย
นะครับ
จ้ะ
ก็จะมีใบตัวนี้นะครับกำกับอยู่นะครับ
ค่ะ
ทองที่จากคูเวตนะครับ
ค่ะ
หลอมรวมแล้วได้ 71% นะครับ 41 เหลือ 40.78 นะครับ ต่อมานะครับ แยกออกมาเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ 62% นะครับ นี้ได้ 8 กรัมนะครับ เหลือ 8 กรัมเท่าเดิม
ค่ะ
คิดเงินแล้ว จะได้กลับบ้านโคราชแล้ว โคราช
ค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นไหมเนี่ย ตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็คือเราประเมินกันไว้ที่ 150,000 บาทขึ้นไปนะครับ
จ้ะ
ทองที่แม่หามานะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วจากคูเวตแล้วก็เข็มขัดนาค
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ดูซิว่าเข็มขัดนาคจะได้เท่าไหร่ แล้วก็ทองทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ ออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
เท่าไหร่ โอ้
ใช่ไหม
โห โอ้
สมกับที่มาไหมครับ สมกับที่มา แล้ว
ดีใจดีใจ
ที่ก่อนหน้านั้นเขาให้หนึ่งไม่ถึง100,000เนี่ยรู้สึกยังไง
จ้ะ ไม่เกิน100,000เนาะ ก็เลยมันก็เลยไม่ขาย
ก็เลยไม่ขายเลยแล้วเจอผมช่องทางไหนเจอผมช่องทางไหน
ค่ะ YouTube
YouTube
จ้ะ
เหรอครับ เห็นหน้าผมไหมใน YouTube
ไม่เห็น
เหมือนไหมพอมาแล้ว ไม่เห็นที่ไหนเลยเคยเห็นหน้าไหมเคยเห็นหน้าในทีวีไหม
เห็นรายการแอลโหนกระแสนานแล้ว
เห็นตรงนั้นเหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหม
ค่ะ เหมือน
เหมือนอยู่นะ อ่ะโอเค คุณแม่มาที่นี่นะครับลูกสาวรู้สึกยังไงบ้างมาที่นี่
คุ้มค่า
คุ้มค่าที่มานะนี่น่าคงจะกลับไปยิ้ม
คุ้มค่าดีใจมาก
ยิ้ม 2-3 วันเลยนะ จำกันได้
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ว่าคลิปทุกคลิปนะครับเราจะให้ความรู้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ผมก็จะบอกว่าทุกอย่างควรตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
เราจะได้ซื้อขายแบบตรงไปตรงมานะครับคุณแม่
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆที่ให้ถ่ายทำนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะบอกใครบ้างว่าควรมาไหมที่นี่
บอกทุกคนที่รู้จัก
<laughs> โอเคขอบคุณครับคุณแม่เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ก็คือนาคนะครับที่ คุณแม่ควรได้นะครับนี่ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ได้ก็ได้ได้
ที่เราได้ไม่ถึงแสนนะครับ
ค่ะ
นี่เกือบ180,000เลย นะครับตัวนี้นะครับ
อืม